คุณ Alex M นะครับถามว่า สมมุติว่าเราวิเคราะห์กราฟออกมาแล้ว มันมี 2 ทางเลือก เราจะเลือก take action ยังไงครับ ตัวอย่างเช่น ผมคิดว่ามันจะขึ้นเป็น non standard small x wave แล้วรอดักซื้อที่ x wave แต่จริงๆ มันขึ้นเป็นแค่ standard correction ธรรมดา ซึ่งแน่นอนว่าเราจะโดน SL แน่ๆ ถ้าเรา bet ว่ามันเป็น x wave ก็จริงๆ เนี่ยนะครับในช่วงตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราอะเรียกว่าไง จะเจอกับความไม่แน่นอนนะครับ คือผมยกตัวอย่างกราฟให้ดูนะ ช่วงที่เราจะเจอกับความไม่แน่นอนเนี่ย มันจะมีอยู่หลักๆ เนี่ยประมาณ 3 เฟสแบบเบื้องต้นนะ คืออย่างแรกนะ คือ สมมุติว่ามีขาลงลงมาใช่ไหมนะครับ จุดแรกที่เราจะเจอกับความไม่แน่นอนเลยก็คือตรงนี้ เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไป หรือมันจะออกข้างแล้วลงต่อใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าราคามันขึ้นปุ๊บใช่ไหมแล้วมันกำลังออกข้างใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยความไม่แน่นอนก็คือ แล้วมันจะออกข้างยังไง มันจะเป็นรูปแบบอะไร อันนี้คือความไม่แน่นอนที่ 2 ต่อไปคือสมมุติว่ามันขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วปุ๊บ แล้วตรงเนี้ยมันเริ่มออกข้าง มันก็วนเป็น cycle เดิมอีกก็คือว่ามันก็จะแบบว่าเรียกว่าไงฮะ ไม่แน่นอนอีกว่าโอเคมันจะขึ้นหรือมันจะลงถูกไหมนะครับ ซึ่งคุณอเล็กซ์เขาถามว่าถ้าตรงเนี้ยมันขึ้นใช่ไหม เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเป็น X wave หรือไม่ X wave ก็ได้อาจจะเป็นคลื่น4ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคลื่น4เพื่อขึ้นคลื่น5นะครับ แต่4ไอ X wave กับ4เนี่ยอาจจะเหมือนกันนะครับ แต่คำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเป็น X wave แล้วมันจะแบบขึ้นต่อ หรือเป็นคลื่น4แล้วขึ้นต่อ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ A B C แล้วลงต่อนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ผมมีข้อสังเกตง่ายๆนะ คือ ความน่าจะเป็นส่วนใหญ่นะ ย้ำว่าส่วนใหญ่นะครับ ข้อสังเกตง่ายๆก็คือว่า ถ้าสมมติว่าหลังจากที่ชุดไอขา C ตรงเนี้ยนะครับ ที่เราคิดว่ามันน่าจะจบแล้วอาจจะเป็น X wave หรือเปล่าเนี่ย มันจบแล้วใช่ไหมฮะ เงื่อนไขถัดไปที่มันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ยคือการที่มันควรจะมีการพักตัวออกข้างนะครับ เพื่อขึ้นต่อนะครับ มันไม่ควรจะลงแรงหรือขึ้นแรงนะครับ แต่ถามว่าในบางกรณีเนี่ย อย่างสมมติในกราฟของทองคำเนี่ย ผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย อย่างตรงเนี้ยเป็น X wave ใช่ไหมใช่ไหมครับ เป็น X wave ถูกไหม แล้วมันขึ้นมาเนี่ย ผมบอกว่ามันควรจะออกข้างใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้เป็น X wave ผมวาดแป๊บนึง A B C X แล้วก็เป็น A B C ลงไปใช่ไหมนะครับ ผมบอกว่ามันควรจะออกข้างแต่ในกรณีเนี้ยมันขึ้นแรงขึ้นมานะครับคำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเป็น X wave เพื่อลงต่อนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าผมพูดตรงๆนะ คือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็น X wave เพื่อลงต่อ หรือมันจะพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ เราทำได้แค่ว่าโอเค ถ้าสมมติว่าในกรณีแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้น้อยนะครับ X wave ที่มันรุนแรงแบบเนี้ยนะครับ มันไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอก ส่วนใหญ่มันจะออกข้างนะครับ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ แต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ เวลาเราดูเนี่ยเวลาเราเทรดใช่ไหมผมแนะนำว่าเราอย่าไปเทรดในช่วงที่เป็นแบบพักตัวตรงเนี้ย นะครับคือถ้าเป็นผมเทรดนะผมจะเน้นแค่ตรงที่เป็นช่วง correction แบบว่าลำดับที่ 2 เพราะว่าไอ้เจ้าลำดับที่2เนี่ยมันค่อนข้างชัวร์ว่าโอเคยังไงเนี่ยมันก็ต้องขึ้นถ้าแนวโน้มมันเปลี่ยน นะครับเพราะว่าอย่างตรงเนี้ยถ้ามันลงมาลึกขนาดเนี้ยใช่ไหมแล้วมันออกข้างเนี่ยยังไงผมก็มองว่ายังไงก็น่าจะลงต่อไม่น่าจะขึ้นไปได้ ถูกไหมครับแต่ว่าพอมันลงมาสักพักหนึ่งเนี่ยถามว่าตรงนี้มันเด้งขึ้นแรงปุ๊บแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเด้งขึ้นเพื่อลงต่อหรือว่าจะแบบเด้งขึ้นเพื่อ ขึ้นต่อไปเลยกลายเป็นว่าตรงนี้เราจบแค่ ABC คำตอบจริงๆเนี่ยคือเราไม่มีทางรู้ได้หรอกครับเพียงแต่ว่าเราต้องดูภาพใหญ่รวมด้วยเช่นสมมุตินะว่า ABC ชุดเนี้ยมันลงมา break low ตรงเนี้ยลงมาลึกมากเลยใช่ไหมครับลงมาลึกมากแสดงว่าเทรนด์ตรงเนี้ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มันก็มีโอกาสที่มันจะลงมากกว่านะครับคือเวลาเราดูอะ ถึงผมบอกว่ามันอาจจะดูยากก็จริงแต่ว่ามันจะมี trick อย่างหนึ่งก็คือว่าสมมติว่าเทรนด์มันเป็นขาลงใช่ไหมมันเริ่มเปลี่ยนเทรนด์ละถูกไหมครับแสดงว่าแนวโน้มหลักๆที่เราสามารถที่จะดูได้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นขาลงนะครับคือคำว่าน่าจะเป็นขาลงแต่ถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเสมอไปไหมมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับวิธีการแก้ง่ายๆนะฮะว่าสมมติว่าเวลาเราเทรดใช่ไหมคือเราพยายามเข้าในจุดที่มันใกล้ SL ที่สุด นะครับเราดูโครงสร้าง X wave เนี่ยในจุดที่มันใกล้ SL ที่สุดหรือถ้าอย่างนั้นนะครับง่ายๆเลยก็คือว่าไม่ต้องไปแบบว่าเข้าตอนที่เป็นแบบกำลังพัก X เพื่อลงอย่างเงี้ย เราเข้าตอนที่มันจบแล้วก็ได้ ถ้าเราจะเล่นตรงนี้นะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปไล่เป้าราคาให้เราเข้าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของ X wave ได้เราแบบรอเบรกก็ได้ นะครับเรารอรูปแบบก็ได้แต่ในกรณีเนี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็เล่นเบรกก็ได้นะเนี่ยเล่นเบรก SL ไม่ใช่ว่าไปอยู่ยอดนู้นนะ SL อยู่แค่ตรงนี้ก็พอเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนมันเบรกแล้วเนี่ยเราคาดหวังให้ราคาต้องลงนะครับถ้าราคามันยังยึกๆยืดๆเนี่ยเราออกดีกว่ามันไม่ชัวร์นะครับก็ ประมาณนี้ นะครับ คือเราโดน SL แน่แหละแต่ว่า SL เนี่ยมันจะแคบหรือกว้างขนาดไหนเนี่ยเราต้องคุมให้ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันไม่แน่นอนนะครับลำดับที่3เลยที่ผมบอกไปเมื่อกี้ นะครับดังนั้นก็คือถ้าเป็นผมเล่นผมจะเน้นที่คลื่นลำดับที่2ก็คือไม่2ก็ B นะครับ แล้วก็ มีประมาณนี้เนาะนะครับน่าจะเคลียร์นะครับคุณอเล็กซ์